ผมจีบสาวไม่เก่ง ต้องใช้ตู้เพลงเป็นสื่อ วันทั้งวันไม่เคยขาด ผมแลกเหรียญบาทตั้งสี่ห้ากำมือ หยอดเพลงจากใจคนซื่อ เป็นเหมือนสื่อสารรักจากใจ ผมจีบสาวไม่เก่ง ต้องใช้ตู้เพลงจีบให้ คุณเอ คุณอีทคุณอ้อย และนั่นคุณหน่อย คุณต้อยใช่ไหม คุณหญิงคุณมากับใคร จำผมได้ไหม ไอ้หนุ่มตู้เพลง คุณตุ๊กคุณแมว คุณแววคุณแดง คุณเก๋คุณเก่ง คุณคุณโอ คุณจิม คุณจุ๋มคุณติ๋ม ยิ้มเสียเคร่ง ฟังฟังเถิดฟังเพลง เราคนกันเอง ไม่ใช่อื่นไกล ผมจีบสาวไม่เก่ง ต้องใช้ตู้เพลงจีบให้ มีไหมคนที่เอ่ยชื่อ จะรักคนซื่อ ที่ไม่หลอกใคร หากมีโปรดยิ้มมาให้ มาเป็นขวัญใจ ไอ้หนุ่มตู้เพลง ขอบคุณมากนะฮะ ก็ผ่านไปนะฮะ